ทักทายทุกคนเช้านี้นะคะ ทุกคนบ้านสวนไร่นานะคะ พอดีว่าวันนี้ก็มาไร่มานาอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะ จะต้องมาเก็บหญ้าเก็บหญ้าข้างคันนะคะ เพราะว่า น้องเมื่อวานเนี่ยเขามาทำเทือกให้ทำเทือกให้แล้วทีนี้ หญ้าข้างคันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยต้องมาเก็บหญ้าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ข้างคันนานะคะหญ้าเยอะมากเลยนี่เลย เห็นไหมคะหญ้าด้านหลัง หญ้าเยอะเลยนะคะ หญ้าข้างคัน เพราะว่าเวลารถเขาทำเทือกเนี่ยเวลาน้ำเขากระเพื่อมเนี่ย น้ำพวกหญ้าพวกตอซังต่างๆอะค่ะที่เขาค้างอยู่ใน ดินเนี่ยเขาจะมาแปะข้างคันนะคะแปะข้างคันเราก็เลยต้อง มาเก็บหญ้ากันนะคะ อันนี้อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ วันนี้ ก็เลยต้อง มาเก็บหญ้า เพราะว่าถ้าไม่เก็บออกเนี่ยมันจะมีพวกเศษหญ้า เศษฟางหรือว่า เศษพวก ไม้อะไรต่างๆนะคะ มันจะเกาะอยู่กับหญ้า เวลา ข้าวเขาขึ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีหญ้าอยู่ในกอนะคะ เราก็เลยต้องมาเก็บนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่เลยก็จะเป็นเศษหญ้าแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเศษหญ้า เขาจะเป็นเหมือนตอซังค่ะตอซังที่ก่อนหน้านี้เรา เกี่ยวข้าวใช่ไหมคะเกี่ยวข้าวแล้วเขาจะมีตอซังค้างอยู่ แล้วก็เวลาเรานำน้ำเข้า หรือว่านำรถปั่นมาปั่นเนี่ยเขาอาจจะปั่นปั่นมันปั่นไม่ละเอียดนะคะปั่นไม่หมดนะคะ มันก็เลยเหลือเป็นตอแบบนี้ ตอแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีเศษหญ้าอยู่ด้วย ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยบางทีหญ้า หญ้าเขาอาจจะมาขึ้นนะคะ ขึ้นในนาของเราได้ พวกข้าวดีดหรือว่าอาจจะเป็นพวกข้าวเด้งนะคะ เป็นพวกหญ้ากระดูกไก่ต่างๆนะคะ เราก็เลยต้องมาเก็บออกนะคะ ส่วนแม่เขาจะเดินอยู่นู่นนะคะ นู่นเลยไกลๆนู่นเลยนะคะ หยอดหอยนะคะ ยาหยอดหอย ก่อนหน้านี้นะคะก็จะเป็น พื้นที่นาข้าวนะคะ เหลืองอร่ามไปหมดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคันของตะไคร้ น่าจะนึกออกนะคะ คนที่ เข้ามาดูคลิปนะคะ เป็นคันตะไคร้ที่เราปลูกสองข้างทางก็ จะเป็นนาข้าวนะคะ นาข้าว แล้วทีนี้เกี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือเป็นแบบนี้เลย เป็น พื้นที่ดินที่ทำเทือกนะคะ ทำเทือกไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บหญ้ากัน นี่เลยเราก็มาเก็บอย่างนี้นะ อันนี้ก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ถุงเท้า อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเราต้องมาเก็บหญ้ากันจริงๆ นี่เลยเราก็จะเก็บออกอย่างนี้ เก็บหญ้าออก พอเสร็จแบบนี้ปุ๊บเราก็จะโยนขึ้นคันไปเลย เพราะว่าเขาจะอยู่ข้างคันนา อาจจะเก็บไม่ไม่ไม่เอี่ยมมากหรือว่าไม่เยอะไม่สะอาดมากนะคะ แต่ว่าก็พอให้ เขาออกไปให้มากที่สุดนะคะหญ้า พวกตอซังต่างๆเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า ก็ช่วงนี้ก็สายแล้วนะคะ แต่ถ้ายังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะนำคลิปนะคะ ไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ